ท้องฟ้าสีครามสดใสแสงแดดอ่อนๆยามเช้าสาดส่องลงบนสวนสาธารณะเสียงเด็กๆเล่นสนุกกันอย่างร่าเริงแต่ท่ามกลางบรรยากาศอันสดใสกลับมีชิงช้าตัวเก่าๆที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งชิงช้าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญ ชิงช้าตัวนี้ไม่ใช่ชิงช้าธรรมดาแต่เป็นชิงช้าที่เคยมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อลินลี่มาเล่นอยู่เป็นประจำลินลี่ชอบเล่นชิงช้ามากเธอเล่นมันจนชิงช้าเก่าและโทรมแต่เธอก็ไม่เคยสนใจ อยู่มาวันหนึ่งลินลี่มาเล่นชิงช้าตามปกติแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นชิงช้าที่เก่าและผุพังเกิดหักกลางทำให้ลินลี่ตกลงมาจากที่สูงหัวฟาดพื้นเสียชีวิตคาที่ หลังจากเหตุการณ์นั้นวิญญาณของลินลี่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ชิงช้าตัวเดิมผู้คนที่มาเล่นชิงช้าตัวนี้มักจะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กหญิงเสียงร้องไห้เสียงคร่ำครวญและบางครั้งก็เห็นเงาดำๆของเด็กหญิงโหนชิงช้าไปมา มีหลายคนที่เล่นชิงช้าแล้วเกิดอาการป่วยบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิตผู้คนจึงเริ่มหวาดกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้ชิงช้าตัวนี้ เรื่องราวชิงช้าพาสยองยังคงเป็นที่เล่าขานเตือนใจให้ทุกคนระวังอันตรายและอย่าเล่นชิงช้าเก่าๆที่อาจจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ วิญญาณของลินลี่ยังคงรอคอยการไปเกิดเธอวนเวียนอยู่ที่ชิงช้ารอวันที่เธอจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แสงแดดเริ่มคล้อยต่ำบรรยากาศในสวนสาธารณะเริ่มเงียบสงัดผู้คนเริ่มทยอยกลับบ้านเหลือเพียงชิงช้าตัวเก่าที่ยังคงตั้งอยู่รอคอยเหยื่อรายต่อไป เด็กชายชื่อนนท์วัย10 ขวบมาเล่นที่สวนสาธารณะกับเพื่อนเพื่อนของนนท์เล่นกันที่สนามเด็กเล่นแต่นนท์กลับรู้สึกอยากเล่นชิงช้านนท์เดินไปที่ชิงช้ามองดูมันอย่างครุ่นคิดเขาเคยได้ยินเรื่องราวชิงช้าพาสยองแต่เขาไม่เชื่อเขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าขาน นนท์นั่งลงบนชิงช้าเอนตัวไปด้านหลังและเริ่มแกว่งชิงช้าเบาๆ ทันใดนั้นนนท์ก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กหญิงเสียงหัวเราะนั้นดังมาจากด้านหลังนนท์หันไปมองแต่เขาไม่เห็นอะไร นนท์เริ่มรู้สึกกลัวเขาอยากจะลุกขึ้นจากชิงช้าแต่เขากลับรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ขยับตัวไม่ได้ นนท์ได้ยินเสียงเด็กหญิงพูดข้างหูว่ามาเล่นกับฉันสิ นนท์กลัวจนตัวสั่นเขาพยายามตะโกนเรียกเพื่อนแต่ไม่มีเสียงใดๆหลุดออกมา นนท์เห็นเงาดำๆของเด็กหญิงโหนชิงช้าอยู่ข้างๆเขา เงาดำนั้นยื่นมือมาหาเขาและพูดว่ามาเล่นกับฉันเถอะ นนท์กลัวจนสิ้นสติเช้าวันต่อมาเพื่อนๆของนนท์มาตามนนท์ที่บ้านแต่ไม่มีใครพบเห็นนนท์ พ่อแม่ของนนท์ออกตามมาหาและในที่สุดก็พบนนท์นอนสลบอยู่ใต้ชิงช้า นนท์ถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่เขาไม่ยอมพูดอะไร นนท์กลายเป็นเด็กที่เก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร หลายปีต่อมานนท์เสียชีวิตลงโดยไม่มีใครรู้สาเหตุวิญญาณของนนท์ยังคงวนเวียนอยู่ที่ชิงช้าตัวเดิมรอคอยเหยื่อรายต่อไป การเสียชีวิตของนนท์เด็กชายวัย10 ขวบใต้ชิงช้าเก่าในสวนสาธารณะสร้างความตกตะลึงให้กับครอบครัว เพื่อนฝูงและผู้คนในชุมชน หลายคนสงสัยว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้นนท์เสียชีวิต พ่อแม่ของนนท์ไม่เชื่อว่านนท์เสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่านนท์ต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่ชิงช้าเก่าตัวนั้น พ่อแม่ของนนท์ตัดสินใจหาข้อพิสูจน์ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงขององค์การเสียชีวิตของลูกชาย พวกเขาเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับชิงช้าเก่า พวกเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณของเด็กหญิงลินลี่ที่วนเวียนอยู่ที่ชิงช้า พวกเขาเริ่มเชื่อว่าวิญญาณของลินลี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกชายของพวกเขาเสียชีวิต พ่อแม่ของนนท์ตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ที่ชิงช้า เพื่อจับภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืน คืนหนึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพเงาดำๆของเด็กหญิงโหนชิงช้าไปมา เงาดำนั้นเหมือนกับเงาของเด็กหญิงลินลี่ พ่อแม่ของนนท์นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจดู ตำรวจไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ แต่พวกเขาตัดสินใจปิดสวนสาธารณะในตอนกลางคืน เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาเล่นชิงช้า หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นวิญญาณของเด็กหญิงลินลี่อีกเลย หลังจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของนนท์เด็กชายวัย10 ขวบใต้ชิงช้าเก่าในสวนสาธารณะครอบครัวของนนท์เพื่อนฝูงและผู้คนในชุมชนต่างก็ตกอยู่ในความเศร้าโศก หลายคนยังคงสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตของนนท์บางคนเชื่อเรื่องวิญญาณของเด็กหญิงลินลี่ บางคนไม่เชื่อ ครอบครัวของนนท์ตัดสินใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนนท์และทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ พวกเขาหวังว่านนท์จะไปสู่ภพภูมิที่ดี พิธีทำบุญจัดขึ้นที่วัดใกล้บ้าน นิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์ ครอบครัวของนนท์เพื่อนฝูงและผู้คนในชุมชนต่างมาร่วมพิธีบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าหลังจากพิธีทำบุญเสร็จ ครอบครัวของนนท์นำอาหารไปเลี้ยงพระและแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงาน พวกเขาหวังว่าบุญกุศลนี้จะช่วยให้นนท์ไปสู่ภพภูมิที่ดี หลังจากพิธีทำบุญ หลายคนรู้สึกสบายใจขึ้น พวกเขาเชื่อว่านนท์จะไปสู่ภพภูมิที่ดีและวิญญาณของเด็กหญิงลินลี่ คงจะได้รับส่วนบุญและไปสู่ภพภูมิที่ดี เช่นกันชิงช้าเก่าในสวนสาธารณะ ยังคงตั้งอยู่แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เรื่องราวชิงช้าพาสยอง ยังคงเป็นปริศนาไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของนนท์แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือชิงช้าเก่าตัวนั้นยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและอันตราย ณใจกลางเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสี ยังมีมุมอับแสงซ่อนอยู่นั่นคือโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่ถูกปิดตายมานานหลายปี ตัวอาคารเก่าแก่โทรมทรุดเต็มไปด้วยคราบตะไคร่น้ำบรรยากาศอึมครึมเงียบสงัดไร้ซึ่งผู้คน แต่หากมองลึกลงไปในความมืดมิดกลับมีวิญญาณนับไม่ถ้วนสิงสถิตอยู่ พวกมันคือวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรงพยาบาลแห่งนี้ ดวงตาของพวกมันว่างเปล่าไร้ซึ่งชีวิตเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธแค้น ทุกคืนวิญญาณเหล่านี้จะออกอาละวาดร้องไห้คร่ำครวญส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนแถวนั้น บ้างก็ปรากฏตัวให้เห็นเป็นเงาดำลอยไปมา บ้างก็ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าต่าง มีตำนานเล่าขานว่าวิญญาณเหล่านี้ถูกกักขังไว้ในโรงพยาบาล ไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้เพราะความโกรธแค้นที่พวกมันได้รับจากการรักษาที่ผิดพลาด บ้างก็ถูกทอดทิ้งให้ตายอย่างโดดเดี่ยว พวกมันจึงพยายามหาทางออกด้วยการหลอกหลอนผู้คน หวังว่าสักวันจะมีคนช่วยพวกมันให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ เสียงร้องโหยหวนของวิญญาณดังก้องไปทั่ว สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อมา เตือนใจให้ทุกคนระวังอย่าเข้าใกล้โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เสียงกรีดร้องโหยหวนของวิญญาณในโรงพยาบาลร้างดังก้องไปทั่ว ยามค่ำคืนผู้คนต่างหวาดกลัวไม่กล้าออกจากบ้านหลายคนเริ่มเก็บข้าวของย้ายหนีออกจากชุมชน เด็กน้อยนามว่านัทอาศัยอยู่กับยายในบ้านเก่าที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลร้าง เขามักได้ยินเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณในยามค่ำคืน นัทรู้สึกกลัวแต่เขาก็สงสัยอยากรู้ว่าวิญญาณเหล่านี้ต้องการอะไร คืนหนึ่งนัทตัดสินใจแอบออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลร้างบรรยากาศรอบข้างมืดมิดเงียบสงัดอากาศเย็นยะเยือกนัทรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองมาจากทุกทิศทุกทาง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นตรงหน้า นัทตกใจกลัวแต่เขากัดฟันฝืนความกลัวเดินตามเสียงร้องไปเรื่อยๆ ในที่สุดนัทก็มาถึงห้องโถงใหญ่ของโรงพยาบาล ที่นั่นเต็มไปด้วยวิญญาณนับไม่ถ้วน พวกมันร้องไห้คร่ำครวญส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน นัทมองดูวิญญาณเหล่านั้นด้วยความสงสาร เขาเข้าใจแล้วว่าพวกมันต้องการอะไร นัทลุกขึ้นยืนพูดกับวิญญาณเหล่านั้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ผมเข้าใจแล้วว่าพวกคุณต้องการอะไร พวกคุณต้องการความช่วยเหลือผมมาจะช่วยพวกคุณให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ส่องลงมาจากเพดาน วิญญาณเหล่านี้ต่างส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ แสงสว่างค่อยๆกวาดล้างวิญญาณทั้งหมดจนหายไป โรงพยาบาลร้างกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง นัทรู้ดีว่าวิญญาณเหล่านั้นได้รับอิสรภาพแล้ว เขาดีใจที่ตัวเองสามารถช่วยพวกมันได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นผู้คนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติเสียงร้องโหยหวนของวิญญาณหายไป ไม่มีใครกลัวโรงพยาบาลร้างอีกต่อไป แม้ว่านัทจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณส่วนใหญ่ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม แต่ยังมีวิญญาณบางดวงที่ยังวนเวียนอยู่ที่โรงพยาบาลร้าง วิญญาณเหล่านี้ยังมีห่วงยังมีสิ่งที่ค้างคาใจทำให้พวกมันไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ วิญญาณเด็กน้อย วิญญาณเด็กน้อยที่เสียชีวิตจากโรคร้าย ยังมีห่วงใยพ่อแม่ที่ยากจนเด็กน้อยกลัวว่าพ่อแม่จะไม่มีใครดูแล นัทตัดสินใจช่วยเหลือเด็กน้อยโดยไปหาพ่อแม่ของเด็กน้อยและบอกพวกเขาว่าลูกของพวกเขาอยู่ในสุคติ เด็กน้อยบอกนัทว่าอยากให้พ่อแม่มีความสุข นัทจึงช่วยเหลือพ่อแม่ของเด็กน้อย หางานให้พวกเขาทำและดูแลพวกเขาเหมือนญาติผู้ใหญ่ นัททุ่มเทเวลาให้กับการช่วยเหลือวิญญาณเหล่านี้ เขารู้สึกดีที่ได้ช่วยให้พวกเขาไปเกิดใหม่ นัททุ่มเทเวลาให้กับการช่วยเหลือวิญญาณที่โรงพยาบาลร้าง เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเขา สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตา นัทเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธมากขึ้น เขาเข้าใจว่าการทำบุญจะช่วยให้วิญญาณเหล่านี้มีสุคติ นัทชักชวนคนอื่นๆให้มาทำบุญที่โรงพยาบาลร้างผู้คนต่างมาช่วยกันทำความสะอาด ปลูกต้นไม้บริจาคสิ่งของ ด้วยพลังแห่งศรัทธาและความเมตตา วิญญาณเหล่านี้เริ่มทยอยไปเกิดใหม่ แสงสว่างส่องลงมาที่โรงพยาบาลร้าง บรรยากาศอึมครึมเริ่มจางหายไป นัทรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณ เขารู้ว่าพวกเขาได้รับอิสรภาพแล้ว โรงพยาบาลร้างแห่งนี้กลายเป็นสถานที่แห่งสันติสุขผู้คนต่างมาที่นี่เพื่อทำบุญนั่งสมาธิและภาวนา เรื่องราวของนัทกลายเป็นตำนานผู้คนต่างยกย่องเขาในฐานะผู้ที่มีเมตตาช่วยเหลือวิญญาณร้ายให้ไปเกิดใหม่ นัทสอนให้เรารู้ว่าการทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นจะนำความสุขมาสู่เรา ทุกคนล้วนมีคุณค่าและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ โลกนี้ยังมีสิ่งที่ดีงามรอให้เราค้นหา เสียงเพลงดังสนั่นมาจากห้องข้างๆเป็นเพลงเก่าๆที่เธอชอบเปิดฟังฉันนึกในใจว่าวันนี้อารมณ์ดีแฮะ ปกติแล้วเธอไม่ค่อยเปิดเพลงส่วนใหญ่จะเงียบๆฉันไม่ได้เจอเธอมาหลายวันแล้วปกติแล้วเราจะทักทายกันบ้างผ่านประตูห้องแต่ช่วงนี้เธอเงียบหายไปฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเธอคงยุ่งหรือไม่อยากเจอใคร จนกระทั่งวันหนึ่งกลิ่นเหม็นเริ่มโชยมาจากห้องเธอตอนแรกฉันคิดว่าคงเป็นกลิ่นอาหารแต่กลิ่นมันค่อยๆแรงขึ้นเหม็นเน่าเหม็นจนทนไม่ไหวฉันเคาะประตูห้องเธอแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ฉันเริ่มใจไม่ดีโทรหาเธอแต่ไม่มีคนรับโทรหาเบอร์ญาติเธอก็ติดต่อไม่ได้ สุดท้ายฉันตัดสินใจแจ้งนิติบุคคลให้มาเปิดห้องเมื่อประตูห้องเปิดออกกลิ่นเหม็นก็ตลบอบอวนฉันแทบจะอาเจียนภาพที่เห็นคือเธอเพื่อนของฉันนอนนิ่งอยู่บนเตียงตัวซีดขาว ตำรวจมาตรวจสอบบอกว่าเธอเสียชีวิตมาหลายวันแล้วสาเหตุการตายยังไม่ทราบแน่ชัดต้องรอผลชันสูตร ฉันยังไม่เชื่อเลยว่าเพื่อนของฉันคนที่ฉันคุยด้วยหัวเราะด้วยกินข้าวด้วยจะจากไปแบบไม่มีวันกลับ ฉันไม่รู้ว่าเธอตายอย่างไรทำไมถึงตายที่รู้ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นเหม็นที่ยังคงได้กลิ่นอยู่เสมอ ฉันคงไม่มีวันลืมเพื่อนข้างห้องเพื่อนผู้หญิงที่ตายในห้องโดยไม่มีใครรู้ว่าตายอย่างไร หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ย้ายออกจากห้อง แต่ฉันก็ยังฝันถึงเธอฝันว่าเธอมาหา ในฝันเธอยังยิ้มแย้มสดใสเหมือนตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่บางครั้งฉันก็ฝันร้ายฝันว่าเธอมาขอความช่วยเหลือ เธอพูดอะไรบางอย่างแต่ฉันฟังไม่รู้เรื่อง ฉันพยายามจะถามเธอว่าเธอตายอย่างไร แต่เธอไม่ตอบ เธอแค่มองฉันด้วยสายตาที่เศร้าโศก ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรจากฉัน ฉันอยากช่วยเธอแต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ฉันได้แต่ภาวนาให้เธอไปสู่สุคติ บางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องเก่าของเธอ เป็นเสียงเหมือนคนเดินไปมา หรือเสียงเหมือนอะไรบางอย่างตก ฉันไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร แต่ฉันก็รู้สึกกลัว ฉันไม่อยากเข้าใกล้ห้องนั้นอีก ฉันได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งวิญญาณของเธอจะได้ไปเกิดใหม่ และไม่ต้องวนเวียนอยู่ที่นี่อีกต่อไป หลังจากนั้นฉันเริ่มสืบหาสาเหตุการตายของเธอ ฉันเริ่มจากไปหาญาติของเธอ ญาติของเธอเล่าว่าเธอมีปัญหาเรื่องเงิน เธอเป็นหนี้เยอะ และกำลังถูกเจ้าหนี้ทวงหนี้ เธอเครียดมาก ญาติของเธอคิดว่าเธออาจจะฆ่าตัวตาย แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันคิดว่าเธอต้องถูกฆาตกรรม ฉันเริ่มหาหลักฐาน ฉันแอบเข้าไปในห้องเก่าของเธอ ฉันค้นหาอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นหลักฐาน ในที่สุดฉันก็เจอ ฉันเจอรอยนิ้วมือบนแจกัน แจกันใบนั้นแตก ฉันเอาแจกันไปให้ตำรวจตรวจ ผลตรวจรอยนิ้วมือบนแจกันไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นของผู้ชายคนหนึ่ง ตำรวจตามผู้ชายคนนั้นไป ผู้ชายคนนั้นสารภาพว่าเขาฆ่าเธอ เขาเป็นเจ้าหนี้ของเธอ เธอไม่มีเงินจ่าย เขาจึงฆ่าเธอ ฉันโล่งใจ ที่ในที่สุดฆาตกรของเธอก็ได้รับโทษ แต่ฉันก็ยังรู้สึกเศร้า ที่เธอต้องจากไป ฉันไปที่วัด ไปทำบุญให้เธอ ฉันภาวนาให้เธอไปสู่สุคติ ฉันหวังว่าเธอจะได้ไปเกิดใหม่ และไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป ฉันยังคงฝันถึงเธอ แต่เธอยิ้มแย้มสดใส เหมือนตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้ว่าเธอไปสู่สุคติแล้ว และเธอคงจะดีใจ ที่ฉันช่วยเธอให้พ้นจากความทุกข์